จากประสบการณ์โค้ชเอที่ทำวงฟามาค่อนข้างเยอะทีเดียวเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มีเคสสักเคสหนึ่งไหมครับ ที่รู้สึกว่ามันท้าทาย
ครับ อือฮึ
แล้วตอนนั้นโค้ชเอ จัดการหรือดำเนินการหรือช่วยเหลือในฐานะฟา
ครับผม
กับเหตุการณ์นั้นอย่างไรครับ
ครับ
ถึงกลับไปอยู่ในสภาวะที่เหมือนปกติแบบเดิม
อืม ครับ ส่วนใหญ่ที่เข้าไปในองค์กรนะครับ ความท้าทายที่สำคัญ ของ กระบวนการฟาก็คือ ผู้เรียน ถูกสั่งให้มาเรียน อา
อืม
ผู้เรียน คิด คิดเองนะครับ ผู้เรียนมีความคิดว่า อ๋อ เขามีปัญหา เขาเลยถูกให้มาพัฒนาเรื่องนี้นะครับ ซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยจะ บล็อก การเรียนรู้ของเขาครับ เพราะว่าเขาจะมานั่งด้วยการที่ว่า เอย เขาจะถูกมองไม่ดีตรงไหน เขาจะ ถูกประเมินจาก วิทยากรจากฟายังไงบ้างนะครับ แล้วเขาก็จะมีทีท่า คือ ถ้าบางคนก็จะเป็นนักเรียนที่ดี อ๋อ ตั้งใจเรียน ตั้งใจฟังนะครับ หรือว่าจะมีทีท่าเบื่อหน่าย ก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้คือความท้าทาย ของฟาที่จะต้องเข้าไปในองค์กรอยู่แล้วนะครับ เป็นความท้าทายหลัก สิ่งที่เราทำก็คือ เราต้องประเมินตัวเองก่อนนะครับว่า สิ่งนี้มีนะครับ ทุกคนโดนบังคับเข้ามา หรือว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้ อยากที่จะเรียนรู้นะครับ แต่ว่า สิ่งนั้นเราจะต้องเชื่อมั่นว่าเขาจะได้เรียนรู้ ไม่ แง่ใดก็แง่หนึ่ง ในมิติใดก็มิติหนึ่งนะครับ หน้าที่ของฟาคือมีความเชื่อว่าทุกคนสามารถเรียนรู้ได้นะครับ แล้วก็ แม้เขาเอาเศษเสี้ยวไปใช้จริง แล้วเกิดชีวิตเขาดีขึ้นจริงก็ โอเคแล้วกับฟา อันนี้คือความเชื่อที่เราต้องพกไปนะครับ ทุกคนมีศักยภาพ ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ในแบบของตัวเองนะครับ คราวนี้ สิ่งที่เราทำก็คือ เรา สร้างความเชื่อมั่น ให้แก่เขาว่า กระบวนการนี้เป็นกระบวนการที่ พัฒนาจากความต้องการของตัวเขานะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการตั้งคำถาม ไม่ว่าจะเป็นการ อบอุ้มดูแลโดยการ ตอบสนองคำตอบ หรือว่า สร้างพื้นที่โดยการให้เขาค่อยๆเริ่มจับกลุ่มเล็กๆ มากลุ่มใหญ่คือการสร้างพื้นที่ การสร้างพื้นที่ค่อนข้างสำคัญมากสำหรับความท้าทายในขั้นต้นแบบนี้นะครับ เพราะว่าเขาจะได้เห็น ตั้งแต่แรกเลยว่า เขาเป็นคนมีคุณค่า
อืม
เขาสามารถเรียนรู้ได้ สิ่งนี้สามารถ เชื่อมโยงกับชีวิตของเขาได้
อืม
และ เขารับผิดชอบที่จะพัฒนาตัวเขาเองในเรื่องนั้น
อืม
ประมาณนี้ครับอาจารย์ ทำอะไรเราทำอะไร เรา ทำให้เขามองเห็นคุณค่าในตัวเองเราเพิ่ม self-esteem ของเขาเราทำให้เขาเห็นว่า ทุกคนในห้องเหมือนกันทุกคนในห้องเท่าเทียมกัน เราทำให้เห็นว่า ฟาไม่ได้มีหน้าที่ไป ทำให้เขา ดีขึ้นฟามีหน้าที่ ทำให้ มีหน้าที่ช่วย ให้เขา เห็นตัวตนของเขาชัดขึ้นและเห็นความเชื่อมโยงของเขากับ ประเด็นที่เรียนรู้เพื่อที่จะให้เขาสามารถเพื่อจะทำให้เขาเห็นตัวเองว่าเขาจะต้องพัฒนาอะไร ประมาณนี้ครับเราไม่ได้ไปสั่งเราไม่ได้ไปสอนเนาะแต่เราทำให้เขา อยาก ที่จะพัฒนาตัวเขาในเรื่องนั้นๆครับผม